สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ趣味中文每日一句หรือที่แปลว่าภาษาจีนสนุกสนุกวันละหนึ่งครั้งกับ banrakpasa นะครับ ผม老师大伟นะครับนั้นภาษาจีนสำหรับวันนี้ก็คือ อืม อืม อ่า 苦苦ที่แปลว่าขมนะครับเป็นรสชาติหนึ่งอย่างที่ไม่ค่อยมีคนชอบนะครับแต่รู้ไหมครับเวลาเราคนจีนรู้สึกไม่สบายนะครับเราชอบไปซื้อยาจีนเอาไปต้มนะครับแล้วทำเป็นยาน้ำนะคะให้กินเพื่อสุขภาพดีขึ้นหรือรักษาโรคนะครับแต่ยาจีนเป็นยาที่รสชาติขมมากนะครับ นั้นทุกครั้งเวลาผมไปกินยาจีนนะครับผมจะแสดงความรู้สึกว่า这中药太苦了这中药太苦了ที่แปลว่ายาจีนนี้รสชาติขมมากเกินไป เป็นยังไงบ้างกับภาษาจีนนะครับการเรียนภาษาจีนกลายเป็นเรื่องง่ายแล้วใช่ไหมครับถ้าท่านผู้ชมคนไหนสนใจเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับ ติดตามลิงก์ของ banrakpasa ด้านล่างตรงนี้ได้แล้วครับ นั้นสำหรับวันนี้นะครับเวลาหมดลงแล้วผมขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ 再见。